เฮ้ยโน็อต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 
ว่าไงว่าไง
ตอบคอมเมนต์หน่อย เพื่อนๆถามมาว่า Gusta ศูนย์สาม กับ Gusta Bonnie มันต่างกันยังไงครับ
อ๋อไอสองรุ่นนี้เหรอโอ้ยเรื่องแค่นี้ผมให้พี่ได้อยู่แล้ว
เคยลองปะเนี่ย
เคยอยู่แล้วผมอยู่ Gusta เรากรีดเลือดมานี่บอกเลยว่า Gusta อะไรมา อ่านี่ไงพี่อันนี้ศูนย์สาม
มันเป็นยังไงสิ
เขาบอกแล้วว่าไอ้รุ่นเนี้ยมันทำมาก่อน Bonnie นี่เองมันจะทำสไตล์แบบค่อนข้างมีความ modern นิดนึงพี่เห็นตรงนี้ปะนี่หนึ่ง volume หนึ่งโทนคือปกติมันจะชอบมีสองโทนใช่ไหมแต่สองโทนบางทีมันปรับลำบากก็เลยตัดให้เป็นโทนเดียวต่อมาอันนี้คอเป็น Canadian Maple นั่นเอง fingerboard Rosewood แล้วก็ body ตัวนี้เป็น Basswood นั่นเองส่วนปิกอัพเนี่ย Gusta Custom
ขอดู Bonnie หน่อย
อ่าได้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 ตัวนี้เลยอย่างแรกเลยครับตัวนี้มันมียุย
ไม่บ้าเหรอไอ้นี่มันเป็นพลาสติก
ที่สำคัญของรุ่นนี้คือหน้าตาเว้ยอย่างแรกที่สะดุดตา binding แล้วนี้นี่ matching headstock อีกสีหัวกับสีตัวนี่เหมือนกันเลยต่อมานี่พี่เห็นไหม knob สวยงาม
อ่ะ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 
แต่ตัวนี้จะเป็นหนึ่ง volume สองโทนก็เผื่อใครชอบแบบความดั้งเดิมอ่ะแล้วนี่
อ๋อ เอ้ย
humbucker แบบฝาครอบ
อ๋ออิ่มแล้วมีแฮมเบอร์เกอร์
เฮ้ย humbucker
อ่ะสรุปสรุปให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่ามันอะไรยังไงบ้างเอ้า
ผมว่าถ้าหากว่าใครชอบแบบเสียงแบบมีความบางแบบ Strat อะไรเงี้ยแนะนำเป็น Bonnie ฮะแต่หากว่าชอบแบบมีน้ำมีนวลหนาๆขึ้นมาหน่อยอ่ะศูนย์สามที่สำคัญอ่ะผมว่ามาลองเองดีกว่า
เอ้ยที่ไหนล่ะ
ที่ Musicarms ทุกสาขาครับ
เออ
Music Arms.